ไปมอบทุนการศึกษาอยู่ที่ท่าพนมนะ
อ๋อครับ
ครั้งแรกเลยตอนน่ะ
อ๋อแล้วก็เห็นมานี่เท่าหนึ่งผมก็ถามอยู่
เออ แม่นครับก็เอาโทรศัพท์
พอดีไปพ่อกันอยู่ถ้ำพระป่องตอนนั้นมีซับอยู่สามก็มาให้ดูเลย
อัน แม่น แม่น
ก็พากันตกใจกับผมก็เลย ช่วยกับอนุวัฒน์ตอนนั้นเนาะ
ครับ แม่นก็ได้พี่เบาหอมกับทางท่านอนุวัฒน์
อืม อืม
หลังจากหันมากก็โทรศัพท์ห้างอันนั้นล่ะ
เออ
แล้วก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกช่องที่เพิ่นเมตตานะ
ค่ะนี่ก็ดีนะคะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงนะ
แล้วก็นี่นี่
รวมไปถึง
คะมา
นี่ในสาว
นี่ครับ
สัมภาษณ์ไทย
ก็
สวยคนนี้ช่วย
บ้านนอกเนาะ
อ่าแม่น
ทำช่อง
จ้
ครับ
ด้วยนี่แดกเด
า
ช่อง
อร์ Channel
ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะคะ
แดกเดอร์นะครับผม
คน
เออ
เรา
นี้นะ
เพิ่นก็
มา
พากัน
ช่วยเรามา
ก็เลยพุ่งพรวดขึ้นมา
สนับสนุน
ไอ้
เออ
ครับ
ดูไทย
พุ่ง
ก็โอ
บ้านนอกเอา
พรวดขึ้นมา
เคก็ขอบพระคุณ
ไหนขอ
ดอกดาว
เพิ่นหลายๆ
แต่ไหนไหนขอดู
เรืองมา
ขอเบิ้งเนี่ย
ขอเบิ้ง พินตอนนี้ได้พินแล้วงวดหน้าเจ้าแคน
นี่ค่ะดอกดาวเรืองมาเต็มหมดเลย
ครับผม ก็ได้
ผู้ใดจะกีตาร์ล่ะ
ได้ได้อันนี้มาพี่น้องไง
แล้วเอ๋เจ้ากีตาร์เออนี่เนี่ยพิน
อันนี้เป็นรอบสองที่ผมขอไปนะ
เป็น AdSense นะครับผม Google AdSense
อ่ารอบแรกเป็นจะ ได
รอบแรกนี่
เอารอบแรกเป็นไง
หายแวบไปเลยเงียบ
บ่
อ่า
เงียบจีรีเลย
อ๋อ
เออ
เออผมก็เลยโอ้ยตายว่ะ
พอดีครบเดือนก็เลยขอใหม่
น้องต้นผัก
ครับยังบ่มีรายได้
ฝีมือไฟมือผู้นี้นะบอก
เลยนะ
นี่มันโกโก้ไล่นำอยู่บ่ต่อยอยู่บ่
เออไอไอเพิ่นเออก็คือทุกช่องนะ
อ่าเพื่อนเพื่อนนี่เก่งเทคโนโลยี อืม
ที่ช่วยสนับสนุนไทยบ้านนอกกันนะ
นี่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 ช่อง
ไทยบ้านนอกเจ้า
ช่องบุกเบิกคนแรกผู้นี้ก็
ครับผม
หาก็ได้ค่อยเออค่อย
ยัง
แม่น
เพิ่งได้
ได้ก่อนเจ้าเนาะ
ครับ
เอ
เอ
ขอบคุณห้ลาย
ยมาทีหลังดังกว่าเด้
เออได้แล้วลงแล้ว
อ
ใครลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วบอก
ได้ก่อน ย่าหนิงก็ได้พินไปแล้ว
ครับน้องเพิ่นเฮ็ด
เอ๊ะเข้าเอาเฮ็
เด้อค่ะ
เออแล้ว
ได้พิ
เด้อดีด
ดให้แล้วเนาะ
นไปก่อน
เป็นบ่
โก
ก็ขอบคุณ
ฮะ
ไลทำ
ดีดเป็นบ่
ทางน้องโกโก้นะครับน้อง
ดีดบ่เป็นอยู่ <laughs> กำลังหัดดีดอยู่เดี๋ยวนี้
ก็วันที่ยี่สิบสองอาจจะ อาจจะโชคดี
โอ้ขอบพระคุณหลายๆครับ
พินก็โอ้ยยะกัน
ย่าหนิงทำเร็ว
ขอบคุณ
ยะแท้
ได้เร็วย่า
หลายๆ
ดีดพินเดี๋ยวมีแม่นง่ายเนาะความยะ
หนิงนะ
จักยังไม่ได้เบิ่งนะ
เอา หัวตรวจให้ไหมก้าวดูให้ใหม่เด้อดูให้เพิ่นใหม่แน่
ครับครับเดี๋ยวนั้นเลยให้น้องคนเบิ่ง
เพราะว่าเดี๋ยว
นี่คือไทยบ้านนอกเอาดอกกุหลาดอกดาวเรืองมา
อ่ะแล้วน้องก้าวกรอกให้แล้วมันบอก กรอกกรอกในช่องใครโกโกไลท์
เตรียมพร้อมที่จะทำงานเป็นงานของ
ไทยบ้านนอกครับผม
ร้องเพลงวันที่สิบเจ็ด เอาดอกดาวเรืองมา เต็มหมดเลยนะคะ
ขอบคุณหลายๆก็ได้ทาง
นี่ค่ะ
แอดน้อยนะครับ แล้วก็เด็กเด้อนะครับผม แอดเจ ที่เพื่อนได้ช่วยสนับสนุนมากกันเลย
พุ่งพุ่งพรวดเลยตั้งแต่
จากผู้หลักแม่นครับ
ดอกดาวเรือง
ป่ายางเลยเนาะ
ปลูกเอาเอง
โอ้
ยางมาลงลงน้ำเอายางมัดครับบอก
มั้งสงสัยปลูกเอาเอง
แม่นแต่ที่ก็ได้ไปก็เฮ็ด
มาให้ในงาน
เฮ็ดมานะเฮาแนวใดก็เป็นไปแนวนั้นล่ะ
วันที่สิบเจ็ด
รุ่นราวคราวเดียวกันที่มานำกันก็มี
มาให้ลุงพล นี่ก็
ไทยบ้านนอกเด้อมานาสตอรี่
อ่า
แมงกะบี้ฟิล์ม
อ่า
แล้วก็
มะ
อันพี่สาวดา
อ๋อครับผมโอ้พร้อมๆกันเลยเนาะ
ที่ อ่าที่พร้อมๆจุ้มๆกัน
เขือ มะละกอ
อ่าแต่ว่าตอนนั้นก็คือ
มักตะกบมีเบิด
แต่ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเพิ่นกับโอ้เป็นไปฮอดแสนแล้วล่ะไทยบ้านนอกเด้อก็ยังมาลองงองไงอยู่
มะเขือ
มาลองงออยู่เท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ
ได้เท่าไหร่
ประมาณสองหมื่น
สองหมื่นอ๋อตอนนี้สองหมื่นงวดหน้าอาจจะสองแสน
โอ้ยมาลองงองงอยเพอเลย ของค่อยนะแค่หมื่นสองหนึ่ง
ครับขอบคุณหลายๆ
อืม
เจ้า
ครับผม
ครับผมอ้าว
ได้หลายกว่า
ตามคนติดตามไม่เท่า
ขอบคุณ
กาเอ
ไทยบ้าน
ไหร่
สไป
นอกเด้อ
อ่า
สำคัญต้องลงคลิปเด้ไทยบ้าน
สำคัญ
แมนแมนครับ
นอกเด้อ
เอออย่าลงซ่าเด้อ
จ้า
เขาบอกว่า
เออ
เบ้าพันลงคลิปซ่าแน่ว่าสัน
กาไทยมานอกกาด่วนล่ามาซากกว่าหมูนะ
จ้า
เออบอกด่วนมันมาทีหลังบอก
อืม
เออต้องใช้สไตล์แดกเด้อด่วนด่วนด่วนตลอด
ด่วนล่ามาซากกว่าหมู ครับ
ไม่ลงบอก
เธอเธอหน้าเธอในผมสิ
เป็นมะละกอเป็นมะเขือ
เอากล้องมัดเอวเล่นคือทางเงินพี่น้อยแหล้ว
อ่า
อย่างเดิมมันโอ้สุดยอด
เห็นบ่แดกเด้อเขาให้เอาแบบแดกเด้อ
ลง โอ้
นะ
แน่น้อย
ก็มาได้คุยกับ
ครับพี่สาวผมครับ
ไทยบ้านนอกเด้อครับผมคนที่ร่วมนัวหัวม่วน
นี่ค่ะ ดอกดาวเรือง เอามาประดับที่หน้าเจ้าปู่นะคะ
ทำช่องก็พอ ทำเพลงนำ เออพูดเรื่องเพลงด้วยที
ครับผม โอ้ครับผม
ชื่อเพลงเขาก็เพลงนั้นพูดบุกคักแท้วะ
เพลงอันไทยบ้านนอกเด้อ
ไทยบ้านนอกไทยบ้านนอกเด้อแม่
ตอนนี้กี่วิวแล้วคะ
แม่โสระพีแล้วก็ชอบท่อนหนึ่งว่า อะไรกันนะเมเดแดกเด้อโสพินนะ
โซพีน ตัวตัว
ส่วนมา
นี่เวอร์ชันใหม่นี่มี
ถ้าถืออีเลียส่วนเพิ่นมาเต้นด้วยเด้อ
ครับผมได้ได้ได้ครับ
อยากเห็นแดนนะนะอยากเห็นตอน
เพิ่นเพิ่นเป็นคนจบคนงามโอ้ได้การนะ
เออมีในเนื้อเพลงนำเนาะ
แมนแมนแมน
โอ้บท
กี่วิวแล้วคะกี่วิวเพลงแล้วนี่
อันของไทยบ้านนอกนี่ก็คือไปเรื่อยๆกับประมาณสองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นแล้วบอก
ถ้าเอามาร่วมกันได้เท่าไหร่นะแต่ละเวอร์ชันเราเอาลงนะ
แต่ว่า
บอกมีหลายเวอร์ชันบอก
แต่ว่าหลายๆช่องเขาก็ดีใจน้ำพี่น้องนะ
หลายเวอร์ชันเอมมี่นะ
ช่องนั่นช่องนี่ไปเขาก็ดีใจนะเพิ่น
โอ้มือมือมือที่เต้นกับลุงพลนะโอ้เอาพันล่อขนาดได้เหมือนนะโอ้คอยเบิ่งเจ้าคัก
โอ้ขอบพระคุณหลายๆครับผม
แล้วถ้าตัวไทย
อันนี้ก็
อันได้ ติ๊กต็อก น้ำเจ้าเลยแหละจวดขึ้นไปนะโอ้ก็ได้ห้าพันได้ติ๊กต็อก
ไทยบ้านนอก
เพิ่งเรียม
โอ้ครับผม
เจ้าสิสมัครร้องเพลงจะบ่
โอ้ว่ะ
ร้องเพลงวันที่
ผมบ่ได้สมัครน้ำ
ทำติ๊กต็อกให้
สิบเจ็ด
เพิ่นครับ
อยู่เด้อเอาพัน
บ่สมัครเนาะ
ครับผมสละสิทธิ์ครับ
เอาคลิปนี้
บ่โอ้ดีมากดีมากกลัวได้ที่
โอ้โหกลัวได้ที่หนึ่งบ่
มันมันมัน
หนึ่ง
ให้บ้านนอกเด้อคน
จื่อเนื้อเพลงบ่ได้นะ
ว้า
สกลนคร
<laughs> นึกว่ากลัวได้ที่หนึ่ง
จำตอนนี้จำได้แค่เพลงเดียวบ่
คนอยากฟังเพลงนะครับผม
<coughs> แล้วบ่าวหอมเลย
ครับผมพองมไปอยู่นะครับผม
สมัครไหม
ยังยังยังไม่มีเวลาซ้อมเพิ่งทำธุระเสร็จเพิ่ง
ก็เลยประมาณนั้นแหละ
เอาสักท่อน
มาได้เนี่ย
แต่แต่คิดว่าจะสมัครอยู่
นี้ล่ะไทยบ้านนอกเด้อ
จะสมัครอยู่
เอาท่อนฮุกดิ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อแรงจะซ้อม
นักร้องเสียงดีอันดับหนึ่งนะดีคะ
งวดนี้
เหนื่อย อย่า
อันดับหนึ่ง
สามโต
อย่าเฝ้าไว้ไป
สุรพล
เน้นเน้น
บัดบันมาได้เสีย
สมบัติเจริญ
โอ้ยยืนนี่มันบ่บ่แม่นมันบ่ใช่
บันมันบ่ได้เด้อสิอายเขา
โอ
เด้
้
มันไม่ใช่บ่
ยืนซื่อๆยืนซื่อๆมัน
ยอย่าว่าเด้อ
ถ้าอาจจะ
บ่ใช่เด้
แต่คน
เอา
สัมภาษณ์
นี้ไม่
เอาเอา
กันคน
สมัคร
สำนั่นละ
โอ
อัวเนี่ยขออภัยนะ
เสียก่อน
้
จ้า
ครับผมในคลิปนี้
ยเด้อเป็นศิลปิน
ขอบคุณหลายๆครับผม
คลิป
ศิลปินเขาไม่
จ้าจ้า
ดีใจกับ
ร้องให้ฟังนะคะโอ้ยสงสัยสิ
เออ
ไทยบ้านนอกเด้อ
หมดแรงบ่
คน
จ้า
หมดแรงบ่
สกลนครครับผม
ครับผม
แอดน้อยจะสมัครไหมแอดน้อย
บ่จ้า
โอ้
เออ
ยบ่จ้าไว้เด้
บ่จ้า
เอาถามย่าหนิงหน่อย <laughs> ว่าย่าหนิงจะสมัครไหมย่าหนิงกับบ่จ้า
สมัครบอก อ้าวเป็นหยัง
<laughs> ข้อแหบแล้ว <laughs>
ซ้อมจนคอแห้งตัดสินใจไม่สมัครแล้ว
ไม่สมัครแล้ว
ซ้อมจนคอแห้งพอจะถึงวันจริง
ก็ไม่ได้
ขออนุญาต
ซ้อมจน
ไม่ไหวแล้ว
ทำคลิปนะครับผมขอบคุณใจติดตามท่านอยู่กับหอมอาจ
คอแห้งก็ยังไม่ได้เลย ก็เลย bye bye ก่อน
เสียงอ่อนอัวเนี่ยขออภัย
ฮะ โอ้โชว์ไป
โชว์แล้วโชว์
เอ
แล้ว
แล้วโชว์แล้ว
โอ้ยไปอยู่ใสไปอยู่ใส
อใช่
ไปอยู่สายมาไปอยู่สาย้
โอ
<laughs>
ย
เขาโชว์
อ่ะ
เออ
แล้ว
โชว์
ตัวเองอยู่ที่อื่นแล้วไม่เห็นด้วยนี่
เออ
เออ
นะ
เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้ดูครับ
เขาได้พินเขาโชว์ได้ไม่ได
โอ้บอ บอบอบอ้ต้องบอต้อง
ไม่ต้องก็ได้ นี่เฮ้ย
ไม่ได้
ฮะ
ซื้อซื้ออันเจ้าของจะซื้อเลขน้ำ
โอ้ซื้อลอตเตอรี่นั่นเนาะ
เออลอตเตอรี่น้ำโอ้ย
เออขอบคุณหลายๆครับผม
ของค่อยเมื่อกี้นี่นะ
ครับครับครับโอ้
ถูกนะ
บอก
ยขอบคุณหลายๆครับ
ตัวข้างหน้า
อ่า
โอ้ตัวข้างหน้า
แต่แต่แต่เจ้าของซื้อแล้วบ่ถือของเจ้าของ
โอ้
จ้า
ไปซื้อบางร้านกันว่าหัวเลขนี่จะ
จ้า
พอดีเลยนี่มี
สวยเว้ย
จ้า
มีหกตัวเลยนี่เนาะ
ใช
เออจัดไป่โลดนั่นแพง
จ้า
โอ้ได้การเลย
แพงอยู่พี่แพงอยู่พี่
แต่แต่ยังไงนะหวยออกยี่สิบสองอยู่แล้ว
ครับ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 
อ่า
อ่าหวยออกยี่สิบสองอยู่
สอง
งั้น
แล้ว
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดี
หนึ่งร้อย
นะ
ค่ะ
เข้าไปคุยหยอกล้อกับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะ
ถึงหรือยัง
ยังมาทัน
คะ
โอ
เอาพัน
ได้เบิ่ง
สวัสดีนะ
้ย
ไทยบ้านนอกเด้อก็
คะ
เปิด
พอแค่
ดีใจเพื่อน
ช่องดูเลยบอก
นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่
เบิ่งอยู่
ถ้าบ่ได้แล้ว
ะ
แต่ว่ามัน